หญ้าอย่างปลอม
มันไม่เขียวอะ
อันนี้กูเอา
คะแนนเดียว
ไอ้แบมบอกได้อยู่ก็เลยให้ไปด้วย
ได้อยู่แปลว่า
มันมีแสงไงก็เลยแบบไอ้นี่มันดูอันนี้หน่อย
เอา
ผ่าน
ขอติดไว้ก่อน
อ่ะให้ครึ่งหนึ่ง
หนูอีกครึ่งหนึ่ง
อ่ะกูให้สองถ้างั้นคืนละครึ่ง
เอา
เอา
ติดไว้ก่อน
ไม่สวย
อันนี้ต้องเอามีกลางวันกับกลางคืน
อันนี้เอากูเอาด้วยอันนี้เอกฉันท์
เอาเอา
แต่ชอบรูปเมื่อกี้ถนน
เป็นภาพไอโซ
มันดูแบบยาวอ่ะรูปนี้ก็ชอบ
อันนี้ชอบเป็นภาพ
โอเค
isometric
เอ๊ะอันนี้เขาทำ
พี่ชอบอันนี้
ที่เขาบอกว่าขึ้นไปดูไหมคะ
เลยอ๋อ
ขึ้นอะไรวะ
มันขึ้นทางห้องครัวห้องแต่งตัว
ใช่ใช่ใช่อันนี้ใครเอาบ้างไม่มี
ไม่เอา
เดี๋ยวเขารู้ระบบหมดไม่ให้ลอกหรอก
อันนี้อยากได้
อยากได้อันนี้เหมือนกัน
เอาเขารีทัชปลาออกด้วยป่ะน่ะ
ไม่
ไม่มียังมีอยู่ยังมีอยู่
ไม่รีทัชแต่อ่างสีฟ้า
อ๋อ อ๋อ เอ้ยแสง
อันนี้สวยอันนี้ใครเอาบ้าง
เอา
รูปนี้ต้องส่งไปที่บริษัทที่เราสเปกอะ
เขาไปซื้อที่เราสเปคป่ะล่ะ
ไม่รู้
อะไรอ่ะอิดเหรอ
เออ
มันชื่อว่าอะไรนะ
M flag เหรอ
อบก
เออ M flag
ช่วงแรกๆพวกพี่ใช้ M flag กัน
ช่วงหลังๆอะ
ไม่ใช้
ไม่รู้เมื่อกี้สวยนะถ้ามัน
อันนี้ พี่ปกติมันอันนี้มีแอร์ข้างหลังไม่ค่อยสวย
ยัง
อันนี้ไม่สวย
ต้องรูปที่พี่แบม
อันนี้ก็ไม่สวย
แต่มันก็ต้องมีรูป
เดิน
มีด้วยเหรอ
บันไดบ้างอะต้อง
อันนี้เลือกไว้ก่อนนะอันนี้ใครเลือกเพราะว่ามันไม่ได้มีรูปอะไรมันมีหลายรูป
อันนี้เอา
อันนี้ถ้าดูดสีบันไดก็จะเลือกคือมันเห็นชัดไปว่ามันคนละ
เหมือนเขาแต่งสีให้มันสดขึ้นอะ
พี่เอารูปนี้
ไม่อะ
มันไม่เยอะรูปนี้มันเยอะไป
ถ้าลง ก็ลงได้
คือมันเยอะเพราะว่าจริงๆส่วนตัวไม่ชอบราวจับคือถ้าแบบไม่มีราวจับมันจะสวยกว่านี้เยอะ
มันเยอะเกิน
มันจะคลีนเลยแต่พอราวกันตกปุ๊บหมุด
มันเป็นสเตนเลสด้วยแหละ
สี ใช่มันเลยแบบไม่สวยอ่ะมันเยอะไปหมดอ่ะแต่ก็รู้สึกว่าอันนี้มันเยอะแหละแต่ว่ามันก็ยังเคลียร์กว่าเดิมอ่ะยังคลีนกว่าเดิม
บันไดยาวจัง
มันจะยัง
ถูกกฎหมายวะล่ะ
บันไดกว้างจัง
ถูกไปภาพไปอยู่ข้างบน
<laughs>